แล้วมันวิ่งมาจากข้างหลังมันวิ่งมาไหนไม่รู้อะน่าจะ
เต็มเลย จอดเต็มเลยนะ
ไม่รถเขาล็อกรถล็อกเหลือรถมึงคันเดียวที่ไม่ได้ล็อก
ใช่แต่คือมันมุ่งมาเอารถผมแค่ลง
ใช่เหรอไม่มันเขาไม่ได้แวะรถคันอื่นเลยเหรอ
ใช่มันวิ่งมาเอารถผมเลย
มันพุ่งตรง
แต่ตอนนั้นก่อนหน้านี้ผมอยู่บนรถอะโคตรนานอะ
ก็มารอจังหวะมึงลงรถไง
แต่มันบอกว่ามันมาจาก
พี่เองทะเลาะกับเขาอยู่ที่
แต่ไม่เป็นไรผมเอาเป็นว่าผมผิดเอง
มึงโดนแบบสองวันแล้วอะรถอะเรื่องรถมันโดน2 วันแล้วไอ้เซิร์กอะ
แต่รอบนู้นผมไอ้นี่ไงโดนเพราะว่าผมผิดพลาดเองผมก็ยอมรับไงยอมรับผิดไง
ไม่ร้อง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 ดิไม่ร้องดิ
ไม่ผมแค่หงุดหงิดตอนนี้
ไม่ร้องดิไม่ร้องดิอย่าร้อง
มึงหงุดหงิดอะไรมึงหงุดหงิดอะไร
จะร้องทำไมเรามึงจะร้องทำไมเรามึงจะร้องทำไม
กูโดนR8รถมึง
จะร้องทำไมแล้วมึงจะร้องทำไมแล้ว
ได้เลย
ทำไมแล้ว
ไม่ขับรถมึงไม่เป็นเซิร์
มึงจะร้องทำไมเรามึงโตเท่าไหร่นะมึงอายุเท่าไหร่มึงจะร้องทำไมเรา
ไม่ผมไม่ร้อง
อย่าร้องดิอย่าร้องดิเสียง
ไม่ผม
อย่าสะอึก
ไม่ร้อง
ผมโมโห
ผมพร้อมจะต่อยหน้าแม่งได้เลยตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยมาดิไอ้สัสพูดนรกไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โหไม่ลองนะโอ้เดี๋ยวกูเอาขนมให้กินนะ โอ้
ไม่เอาไม่เอาผมจะเอาเลือดแม่งเดียว
ดักจุดอีก2 นาทีดักจุดนาที2 นาทีเอง
ไปดักจุดไปดักจุด ไปดักจุดไอ้สัส
เต้นแม่งมีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติตลอด
แคสเว้ยแคสเว้ยเซอร์แคสโดนขโมย
เดี๋ยวแบ่งขนมให้กินเดี๋ยวแบ่งขนมให้กิน
จริงจริงไอ้เหี้ยตั้งแต่มาสนามบินแล้วไอ้เหี้ย
กินขนมหรือเปล่ากินขนมหรือเปล่าเดี๋ยวกล้วยกินเซิร์กโอ้ โอ้ย
มันเป็นแค่บางคนมันไม่ได้เป็นทุกคนจริงไหมอย่าไปว่าหมา
เฮ้ยถ้าเป็นสกอตไอตีถ้าเป็นไอสกอตไอตีใส่ยับแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นทุกคนอ่ะไอ้เหี้ยสกอตอ่ะ ไม่ทำกันทุกคนไอ้เหี้ยไม่ยอมสกอตไอ้เหี้ย มาดิแม่ไอ้เหี้ย
รู้ว่าผมคิดอะไรอ่ะเมื่อกี้ตอนที่ผมโดนขโมยรถอ่ะผมบอกผมคิดในใจว่าถ้าผมเห็นนครบาลแค่คนเดียวผมพร้อมเหยียบแม่งตายเลยแบบ กูจะแบบไปขับแท็กซี่แล้วอ่ะเมื่อกี้จริงผมสาบานให้ตายเลยถ้ามันอยู่หน้าบ้านทั้งตัวหนึ่งนะผมจะชนแม่งแบบ ให้บทขยี้เป็นขี้อ่ะ ร้อนจัด
โรงพยาบาล
แล้วผมไปจอดรถตั้งสติตรงนู้นเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะพี่ดิคนเดียว
โอ้โหไม่ร้องโอ้
ร้อนจัด
เด็กดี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 ไปดักจุดกันดีกว่า
ฟังว่าไอ้พวกเหี้ย
ดูดอมฝากอันนี้หน่อย
พี่รู้
กุญแจรถไอ้เหี้ยจุกอะไรวะนึงเอารถเคยจุกกัน ข้างไหนวะเนี่ยคันนี้ป่ะ
มันจะจบแล้วเนี่ยมันจะ
492ลุงทอมเลขอะไรเอาไปให้จุกไหน ลุงทอมเลขอะไร
ศพนี่กลับไปในบ้านเหรอ
เลขอะไรนะ
มันไม่
ปลาเซิร์ฟปลาเซิร์ฟเซิร์ฟไปดัก
ไปลุงตอนนี้ผม
ไปเร็วๆไอ้เหี้ยดิมึงเถียงกูไอ้สัตว์
เดี๋ยวรอ
ดูเวลาประเทศลีด้วยนะ
มึงจะเอามันอาวุธหายหรือเปล่าไอ้เหี้ยมาเร็ว
เร็วหาย4 คันเลย
เออไอ้เหี้ย
ล้อ
เออไอ้สัตว์ เพื่อนโดนอุ้มไปจับไปถ่วงในบ้านแล้ว
เคสนี้ไม่ใช่เคสล่อนะ
เคสล่อ
ได้อยากย้ายวัวที่ขโมยมาขังบนบ้านไหนตั้มทีละ 2-3 ชั่วโมงแม่งอยู่ในห้อง
ได้เหรอ
เพิ่งระเบิดเองเราเพิ่งระเบิด
บ้านระเบิดเพิ่งระเบิดนะประตูน้ำมันเพิ่งระเบิดนะ
ไม่ร้องนะเดี๋ยวกูซื้อขนมไปให้ฟ้าให้กินอะไรเงี้ย
เอาเลยอันนี้ที่ลุงเนี่ยR8เอาดิ
ไหนอ่ะ
เอาหมอ
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ถ้ามันขึ้นเขากูตามไม่ทันแล้วเอาแบบ
กำลังไปนครปฐม
เนี่ยใครขโมยรถหลานกูเนี่ยมึงถามมาดิเฮ้ยใครขโมยรถหลานกูเนี่ย R8 หลานกูเนี่ย ใครขโมยรถหลานกูเนี่ย
คนขโมยไม่เข้าตู้ครับ
ไม่ได้เข้าแน่ไรสัตว์
อยู่หน้าตู้
ว่าใครว่ามารับผมปล่อยครับ เขื่อน
มึงมาทำอะไรอ่ะ
อยู่ตรงเส้นเขื่อนเส้นเขื่อนเส้นเขื่อนเคสหนึ่ง
แล้วนะครับ
ศูนย์เส้นเขื่อนของไอ้บ้านคนรวยอ่ะ
ไอเคสแก้บ้านนี่หลุดไปใช่ไหม
โอ้ได้แบ่งขนมไม่กินนะโอ้โห กินไหมกินไหมกินขนมไหม
ขอให้แจ็คชนะทุกฝ่ายนะครับ
ลุงผมไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายลุงผมโมโหแบบแปลงร่างเป็นอัลทูล่าอะไรเงี้ย แล้วผมโดนลุงด่าอีกโอ้โหทีนี้
เฮ้ยใช่เบอร์เกอร์
แตก
เฮ้ยเบอร์เกอร์ไม่ใช่ป่าวะไม่ใช่ป่ะ อะไรนะ อะไรนะมึงว่าอะไรนะ
ผมโดนลุงด่าด้วยไง
ด่าว่า
ผมเลยยิ่งแบบโอ้โห ไม่รู้จะเอาความโกรธนี้ไปลงที่ใครลงที่พวกแม่งเลย
ก็มึงกระโปกอะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ลุงไม่ได้เห็นผมแน่ผมพร้อมจะไปเป็นแท็กซี่แบบเต็มกราฟแน่ๆ
มึงกระจอกไอ้เหี้ยปล่อยรถให้หลุดกูเนี่ยขับมากูไม่เคยใช้34หลุดเลยนะ มีแต่มึงไอ้เหี้ย
โอ้โห ยิงหรือเปล่าวันนั้นผมยังไปตามช่วยรถลุงอยู่เลย
ไม่มันหลุดไม่กี่ครั้งกูอ่ะกูนับหัวได้เลย โอ้โหเซอร์โอ้โหไม่เอาไม่เอา
ผมไม่ได้ร้องไห้ลุง
แต่เสียงมึงร้องไห้ไปแล้วกูรู้นิสัยมึงตอนนี้มึงนั่งร้องไห้อยู่
โอ้โห หมดแล้ว
โอ้โหเซอร์โอ้โห เดี๋ยวแบ่งขนมให้กินไม่เอาหยุดร้องหยุดร้องหยุดร้องเข้าใจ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 
ผมเดินกลับบ้านแล้วนะลุง
เจ้าเป็นเด็กขี้แงดิ
ผมเลิกงอนลุงแล้วเนี้ย
อย่าเป็นเด็กขี้แงดิไอ้สัส
ลุงก็แบบ ลุงเข้าใจหัวอกผมไหม
<laughs> เข้าใจก็เข้าใจนี่ไงก็โอ้อยู่นี่ไงรูปหลังอยู่รูปหัวอยู่นี่ไงโอ้
มันร้อน ลุง อ่ะลุ งย้อนกลับไปเหตุการณ์มิตรที่ขโมยรถลุงอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่เอารถกูมาคืนกูตีให้มึงเลิกกูย้ายประเทศเลยนะไอ้สัตว์
เออ <laughs> ก็มาตอนนั้นไง
ตัวเองยังเป็นตัวเองยังเป็น
ก็นั้นมัน
ใช่ไหมแล้วคือ
ก็มาตอนนั้นไง ก็มึงโง่เองไงก็ตอนนั้นมึงโง่เองแต่ตอนนั้นกูพลาดไง
ตอนนั้นน่ะมันเอาลุง ไม่ ฟังสิ ตอนนั้นลุงอ่ะโดนแบบในทีมไฟท์อ่ะอย่างพอเข้าใจได้ไอ้เหี้ยนี่แม่งมาเอาอย่างถ้ำเสือ มันยิ่งร้อนอ่ะลุงเข้าใจปะ
ไม่ร้องดิไม่ร้องดิ ไม่กูแค่บอกมึงอย่าร้องไห้เฉยแค่นั้นเอง
ไม่ได้ร้องตอนเนี้ยจะ
ก็มึงร้องอ่ะก็กูรู้นิสัยมึงอ่ะไอ้เหี้ยว่ามึงแบบถ้ามึงเสียงแบบเนี้ยมึงร้องไห้อยู่ ก็บอกว่าหยุดร้องไห้นี่ไงจะอะไรขนาดนั้นแค่รถคันเดียวเอง
นี่ลุงแกเข้าข้างผมนะตอนเนี้ย
ไม่ไรมึงเนี่ย ประจำเดือนไม่มาเหรอ อะประจำเดือนไม่มามึงอะ
ใคร
มึงไง
ผมไม่ได้เป็นอะไรผมแค่หงุดหงิดผมรักรถแล้วมันเป็นรถลุงด้วยไง
ล้างรถเที่ยอะไรรถมันถ้ามึงล้างรถจริงรถมันก็ไม่หลุดหรอกไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยนครบาลมึงนี่นะสรรหาได้ละเรื่องจริง มีไอ้สมบีเป็นไอดอล
ทำไมวะ
ก็ไอ้สมบีเน้นรถไอ้แจ็คR50อย่างเดียวเลยอะตอนนั้นอะ
อ๋อ สีใกล้เสร็จแล้วเซิร์กเดี๋ยวไปรับสีน้ำเงินต่อ
รถลุงอะ
อืม
ไม่อะ
320ม้า
ซีวิกจะเห็นจนเบื่อแล้วรอเอา R35 ลุงมาถ่ายรูปลงโปรไฟล์แอคสาวเนี่ย
เดี๋ยวให้ยืมขับเลย
เออเดี๋ยวผมลง story เลยอะ
เออเดี๋ยวให้ยืมขับวันหนึ่งเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่มีตังค์ขาย เอาแค่แบบว่า5 เมตรพอแบบว่าถ่ายเป็นแบบ
ได้เดี๋ยวให้ซิ่งเดี๋ยวให้ซิ่งเดี๋ยวให้ซิ่ง
เอาถ่ายเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวพอเอาไว้แบบ
ได้ได้ได้เอาไปหลอกเอาไปหลอกเอาไปหลอกใช่ไหม
เออเอาไปแลบแหล่คนอื่นว่าเอ้ยผมมี R35 ขับนะ บามีพี่ทั้งนั้น รถหลุดอีกไอ้เหี้ยชีวิตจริงรถหลุดอีก ไม่มีปัญญาใช้เนี่ยทีเนี้ย
อีสปอร์ตใกล้แล้วไอ้ทักลี่กำลังจัดตารางอ่ะแข่ง15วันอ่ะ
โอ้มันดีดีแล้วเปลี่ยน feel มั่งลุง อยากรู้เหมือนกันผมอยากให้ถึงวันเหมือนกันนะผมอยากรู้ว่าในเมืองเราจริงๆแล้วอ่ะมีกี่แก๊ง ผมโคตรอยากรู้อ่ะ
15วันนะแข่งอ่ะ
อาจจะเจอเพชรก็ได้
จับสายยังจับว่าจะจับวันนี้แหละครับแต่รอให้ทักลี่มันประชุมกันก่อนว่าจะแบบจะจัดแบบไหน A B C D อะไรประมาณเนี้ย
ลุงแล้วสมมติว่าเราแข่งอีสปอร์ตเราเจอเพชรอย่างเงี้ยเราดึงได้ปะ
ไม่รู้อะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว ไม่ถามเฉยๆไงถามเฉยๆว่าเราเอามาปนกับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
IC ได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงลุงครับผมขอปรึกษาเรื่องพี่บางบอลอะครับคือตอนนี้พี่สกอตเขาด่า toxic ต่างๆเหยียดคนดูพี่บางบอลเขาให้ สัญญาครับลุงจะไม่แจ้งใบ คืออย่างนี้ถ้ามันด่าจนแรงเกินไปหรือว่านู่นนี่นั่นน่ะ คือมันก็ว่าเป็นตามกฎของประเทศนะครับ มันว่ากฎตามกฎของประเทศด้วย หรือว่าอะไรถ้าเราเห็นน่ะคุณไม่คือจริงๆอ่ะการโดนใบแต่ละใบอ่ะจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องแจ้งใบด้วยซ้ำนะครับผมจะบอกให้ ยิ่งเป็นสตรีมเมอร์แล้วอ่ะบางทีเนี่ยไงเหี้ย <laughs> ไงเหี้ย นั่นแหละในบางทีอ่ะคุณบอกว่าอ่ะอย่างคนเนี้ยโดนแบนใช่ไหมผมจะเปรียบเทียบให้อ่ะไม่ใช่คนเนี้ยโดนใบใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะหลายคนว่าอ่ะสกอตโดนใบไอ้เหี้ยบอลแจ้งไปไอ้เหี้ยบางทีไอ้บอลไม่ได้แจ้งนะครับหรือว่าหลายๆอย่างไม่มีใครแจ้งแอดมินดูอยู่นะครับแอดมินก็ดูสตรีมเมอร์หลายๆช่องอ่ะถ้าแอดมินเห็นตรงนั้น หรือว่าส่งคลิปมาอะไรและอะไรก็แล้วแต่ก็โดนใบเหมือนกันทุกคนไม่จำเป็นต้องให้เจ้าตัวไปแจ้งใบ นึกภาพออกไหมครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ ผมว่าจริงๆตัวสตรีมเมอร์น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมีแต่คนดูที่มีปัญหาซะส่วนใหญ่ไม่มีสตรีมเมอร์มาดงมาด่ากันหรอกสำหรับผมเพราะว่าสตรีมเมอร์หลายๆคนก็มืออาชีพที่สูงอ่ะสูงพอไม่ผมว่าน่าจะไม่ด่า OC กันหรอกครับ อาจจะมีหลุดบ้างอาจจะมีหลุดบ้างเป็นบางกรณีนะครับ ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าสตรีมเมอร์มืออาชีพอ่ะเขาไม่ด่าแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA.